สวัสดีครับ
เห็นหลวงปู่ลงประทับหลังหลวงพ่อลงหูเลย
คุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เอสได้มาตาม น้องนะครับที่เรียนเป็นพยาบาลแล้วก็ปูประทับร่างนะครับ แล้วก็ตามจนถึงที่ ตรงไหนเนาะตรงนี้เนาะ
วัดป่าพนมชัยครับ
วัดป่าพนมชัยสวัสดีเด้อคุณพี่นะครับ
วัดป่าพนมชัยรังสี
วัดป่าพนมชัยรังสีเนาะบอกได้เนาะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเป็นสายบุญครับ
ครับได้ไม่เป็นไรครับ
วันนี้ก่อนที่จะมาคุยก็คุยกับ อ่าคุณตาที่ฝันว่าไงนะครับที่
ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ที่หลายวันแล้วหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่อยากได้กระท่อมใหม่
เราความฝัน
ผมก็บอกว่าหลวงปู่
ครับ
กระท่อมหลวงปู่เยอะแยะแล้วจะทำไปทำไม ไม่ลูกหลวงปู่อยากได้ใหม่
ครับ
ไปตัดต้นไม้สามสี่ต้นมามาปลูกให้หลวงปู่ด้วยเดี๋ยวหลวงปู่จะให้เลข
จ้ะ โอ้หลวง
ครับ
พูดอย่างนี้
ปู่ให้เลข โอ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะเห็นแต่ป่าป่า
้
ป่าป่าก็นี่แหละตรงนี้แหละ
ทีนี้เออเห็นแต่ป่าป่าก็เลย มาที่กระท่อมสูง พอดีร่างปู่ก็มาประทับไปไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามว่าจะ ก็ก็เกรงใจเนาะหลวงปู่ก็พูดน้อยไม่ค่อยได้ยิน
ครับ เออ
ทีนี้ก็ก็เลยตัดสินใจวันนี้มาบอกแม่ว่าจะมาดูที่กระท่อมที่นี่หลวงปู่ว่าให้มาสร้างที่นี่
จ้ะ
ครับ
ตอนผมเมื่อวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ผมไม่ได้มาที่กระท่อมสูงหลวงปู่ลงไปที่กระท่อมสูงหลวงบอกว่า ให้ลูกหลานมาทำที่นี่
ครับ
ต้นไม้ล้มทับนี
ต้นไม้ล้มล้มทับนะ
่เออสร้า
โอ้
จะทำให้ใหม่นี่
งกระท่อมใหม่ให้หลวงปู่
ลมทับเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ล้มทับ
นี่ต้นใหญ่นี่ครับ
โอ้กระท่อมเอาออกแล้วหรือลงแล้ว
ครับย่างนี่ยัง
โอ้นี่ทับอยู่โอ้นี่ทับอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
จริงๆเรื่องของเรื่องคือผมฝันในหลวงปู่บ่อยเนาะแต่หลวงปู่ไม่เคยบอกให้สร้างกระท่อม
อืมครับ ครับ ครับ
ก็สงสัย
อ๋อครับ
ก็เลยได้มาเจอร่างท่าน
ครับ
ท่านบอกว่าให้สร้างที่นี่วันนี้บังเอิญร่างมาด้วยก็เลยให้ท่านชี้ทีแรกว่าชี้ตรงนู้นว่าที่เขาไม่ให้สร้างแล้ว
อืม
ครับ
ที่อีกที่หนึ่งนะเจหลวงปู่จะให้สร้างอ่ะทีนี้เราเออเออเออตรงนั้น
ครับ นู่นตรงตรงนั้นน่ะ แต่สร้างไม่ได้
สร้างไม่ได้ที่เขาปลูกต้นยางแล้วหลวงปู่จริงๆอยากให้สร้างตรงนั้นทีนี้งั้นก็สร้างที่นี่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
ก็เลย
เอาตรงโขดหินนี่แหละ
เออตรงนี้เราก็ต้องต้องทำ
ครับ
ทำก็ไม่ธรรมดาทำกระท่อมสิก็ต้องขึ้นใบสีฉลองขึ้นให้หลวงปู่
อืม
ครับ
ต้องทำพิธี
ครับ
อืม
เป็นเรื่องราวที่ อ่าใน นิมิตทีนี้ตอนนี้หลวงปู่ประทับอยู่ร่างร่าง
ครับ
ร่างร่างอยู่ก็ถามท่านหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
ว่า
ครับ
จะให้สร้างตรงไหนหลวงปู่ก็ว่าเอาตรงนี้แหละลูก
ครับ ครับ
จ้ะ
หลวงปู่ก็บอกว่าตรงนี้แหละ
เออตรงนี้แหละเพราะ
สร้าง
สาธุสาธุ
ว่าที่ไหนก็สร้างไม่ได้เนาะก็สร้างตรงนี้แหละ
ตรงนี้ครับ ครับ
ในความ
ครับ
ตรงนู้นก็สร้างไม่ได้
ฝันมามาก็เจอเจอจริงๆเลยเนาะพี่เนาะ
อืม
อ๋อ
คือผมถ้าไม่ได้ยินกับหูว่าหลวงปู่ผมก็จะไม่สร้าง
ครับ
ถึงฝันก็จริงแต่ต้องถาม ในร่าง
ครับ
ครับ
อืม
ตั้งนานแล้วครับ
ก็ไม่จริงหลวงพ่อตุ้ยก็ไม่เคยเจอท่านหลายปี
หลวงพ่อ
อืม
แล้ว
มา
เรียกหลวงพ่อตุ้ย
มานัสการเด้อหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ตูนะหลวงปู่
ก็ตรงนี้หลวงปู่ก็อยู่กับหลวงพ่อตุ้ยเอง
หลวงปู่
นี่นะ
ก็อยู่กับหลวงปู่ไง
ครับอยู่กับหลวงปู่มาก่อนแล้ว
ผ้าผ้าผืนนี้สามสิบกว่าปีแล้วนี่สามสิบปีได้นะที่ที่หลวงปู่ให้หลวงตาตุ้ยไว้เนี่ย หลวงตาตุ้ยก็เลยนำมาให้หลวงปู่เขียนยัน
โอ้เขาดูเขาดูภาพยันนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลวงปู่เขียนให้
โอ้หลวงปู่ประทับร่างเขียนให้
เออนี่นั่งเขียนตรงนี้
โอ้ท่านร่างเขียนตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่บ่
ครับ
ครับ
องค์ใหญ่ก็เขียนอยู่กับหลวงตานี่
โอ้
ผ้าอันอันนี้เป็นผ้า ผ้าขาวของหลวงปู่สมัย เมื่อสามสิบปีแล้วเนาะหลวงปู่นั่งแล้วก่อนจะจากไปหลวงปู่ให้หลวงตาตุ้ยไว้
ครับ ครับ ครับ
ให้ลูก
อืม
เขามอบให้หลวงปู่
ศิษย์ท่านไว้ หลวงตาตุ้ยไม่เคยเอาออกมาออกมาเลยครั้งนี้ครั้งแรก
หลวงพ่อไว้
อืม
นี่เขามาทวงแล้ว
ทำ
เขามาทวงบ่
อ่า มาทวง
ครับมา
ถามหา
มา
ทวงแล้ว
เลยบ่
ทวง
ตามหา
ครับถ้ามาเลย
ถามหาเลยไหน
อ่าเกือบสามสิบปีนะตั้งแต่อาตมาเก็บไว้นะเออนะ
ครับ
อ่า นั่นแหละแกโยนให้นั่นแหละนี่เดี๋ยว
ก็บอกบอก
ครับ
บอกเอ่อ
อืม
เอ่อแฟนเพจนะว่าถ้าใครอยากจะ
จ้าโอ้
อืม
มาช่วยหลวงปู่สร้างตรงนี้ก็มา
อ่า
โอ
จะเริ่มส้ร้างตั้งแต่วันอังคาร
สร้างกระท่อม
สร้างกระท่อมตรงนี้
สร้างท่อมครับ
เดี๋ยวผมก็ต้องมาตลอดแล้วกัน <laughs> มาช่วยประชา
และก็
อ่า
ทำเสร็จก็ต้อง
สัมพันธ์
ก็เศรษฐี
ฉลองด้วย
จ้า
นะ
ต้องฉลอง
อนุโมทนา
หลัก
ให้หลวงปู่
บุญด้วยครับสาธุครับ
ดั้งเดิมนะตั้งแต่ปู่ดั้งเดิมนะอ่าตั้งสมัยอยู่คุกขันโน้นนะนะ
จ้า
อ่าแต่จำได้แยกมาทางนี้แต่ก่อนนะอ่า นะก็อยู่ด้วยกันแค่สององค์สี่องค์นั่นเองนะ อ่าหนึ่งหลวงปู่ อ่าสองหลวงตาดาเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับไปบ้านเคยไปหาท่านครับ
นั่นแหละ นั่นแหละคือนายชายของอาตมานั่นแหละนะน้องไม่อึบนั่นแห้ละอยู่บ้านแหลมทองบ้านบักเดียที่คืนว่าวนั่นแหละนะ
โอ
อ่าแล้วก็ องค์ที่สามก็คือพี่ หลวงพ่อพีหลวงพ่อข้าวแห้งรู้จักไหมที่บ้านตะปันนะ
รู้จักครับ
นั่นแหละอ่ามาก็ละนี่แหละคืออาตู้อย่างตัวเล็กนะแต่ก่อนเออนะ
โอ
หลวงตาตุ้ยหลวง
้ หลวง
อ่า
ตาตุ้ย
ตาตุ้ยหลวงตาตุ้ยอ๋อหลวงปู่มาอยู่นี่เอง
ตาตู้นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละก็ปิดบังเอาไว้ตลอดนี่แหละอ่าจะไม่ค่อยออกอะไรต่างๆหรอกนะเออนะ
เอ้า ครั้งแรกนะที่เปิด
อ่าอยู่ในภูในผาในป่าในเขาลอยดั้งเดิมนะนี่แหละอ่า
เปิดใจแล้วคุย โอ้
นั่นแหละพระอาตมาจะปิดเอาไว้ตลอดนะอ่าแต่ได้ยินแต่ชื่อไปนั่นแหละนะ
อืมเดี๋ยว
ที่ไปดังหลวงพ่อตุ้ยตรงนู้น แต่ตัวจริงตัวจริงคือเขา
หลวงพ่อรออยู่นี่
ไม่เห็นง่าย
จริงๆผ้าผ้าที่หลวงปู่นุ่งเนาะก็เป็นขี้ใครของท่านแหละ
เออเออเออ
ครับ เป็น
เขาว่าไอ้ ไอ้มีค่าไหม เทียบไม่ได้ ประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าเราศรัทธาหลวงปู่
ประเมินค่าไม่ได้เนาะครับ
ก็เป็นบุญของเศรษฐีนี่นะ
นะ
ครับ
เออก็ว่าก็
อ่าความจริงนี่
อยู่ที่ความ
หลวงตา
อ่า
คำศรัทธา
ตุ้ยอุตส่าห์เก็บไว้เก็บไว้มานานมาก
อ่าเก็บไว้นะแต่เขามาทวงนี่นะ
ท่านก็เลยมาทวงเอา
อืม
เอา
เลยได้เขียนนู่นเขียนนี่
อ่านั่นล่ะ
ทั้งทั้งที่
อ่า ก็เกือบสามสิบปีแล้วยังจำได้
จำได้มาทวงเลย
อ่าถึงแม้อ่า นะยังมาทวงกันอีกนะก็เอามาให้นี่แหละเลยแบ่งละอ่า
อืม หลวงปู่อันนี้จะมีบางไอ้ที่เราลงไปเนาะจะมีบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหลวงปู่จริงทำไมมาเข้า
อืม
เข้าเข้าผู้หญิงได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะ
ปู่ชอบเข้าผู้หญิงนะ
อ่าเนี่ยครับ
นั่นแหละอ่า
อ๋อ
ครับพ่อ ดูสินะร่างทรงตรงไหนมีแต่ผู้หญิงนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละปู่จะเข้าผู้หญิง นะเพราะผู้หญิงหนึ่ง ยานอ่อนนะเข้าใจไหม
ครับ
อ่าสองเป็นยานที่บริสุทธิ์อ่านะสามอ่าเขารักษาอะไรต่างๆเขาดีนะอ่าเป็นนั่นแหละนะ อ่าไม่ว่าร่างอะไรต่างๆที่มาหาหลวงพ่อนั่นแหละส่วนมากจะมีร่างผู้หญิงนะ นั่นแหละเป็นแบบนั้นนะ
ตอนนี้
ท่านคงไม่ได้เลือกนะครับเนาะ
ตอนนี้หลวงปู่ยังประทับร่างอยู่นะ
เป็นแบบนั้น
สาธุสาธุหลวงปู่เด้อ
ปู่ยังประทับร่างอยู่
ขออนุญาตหลวงปู่เด้อ
เศรษฐีนะ
หลวงปู่
เคยได้ยินไหมว่าปู่นี่ธุดงค์อยู่ตามภูตามผาตามป่าตามเขาตามถ้ำ เศรษฐีรู้ไหมอยู่ที่ไหน แถวนี้มีไหม ก็มีจุดนี้จุดเดียวเองนะที่อยู่ในเขตพนมดงรัก ถ้าออกนี้ไปลงกัมพูชาเลย
นี่นะ
นั่นแหละนี่แหละจุดดั้งเดิมหลวงปู่อยู่อาศัยตั้งแต่สมัยดั้งเดิมตั้งแต่ลงดิบในเส้นทางสายลวดเส้นทางลงกัมพูชาคือเส้นทางเก่านะแต่ก่อนนั่นแหละนะ นั่นแหละที่ผ่านตรงนี้นะ
ลงช่องสงาม
ลงช่องสงามนู้นแต่ก่อนนะอันนี้ทางใหม่ที่เขาตัดทางใหม่นะแต่ทางเก่าทางนี้เออนะเด็กทางสายลวด นั่นแหละแต่ก่อนมีสายลวดเป็นสายโทรศัพท์ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศส นั่นแหละ
ครับ
บ้านสายลวดสายลวดตรงนู้น
พอพอนี่แหละบ้านสายลวดคือเส้นทางสายลวดที่ลงกัมพูชานั่นแหละพอมันมีสายลวดเป็นสายอะไรตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสยึดกัมพูชาได้นั่นแหละนะ มันเป็นตำนานมาเหมือนกัน
ที่แรกผมก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ให้สร้างกระท่อมที่ไหนพอดินลงไปเจอ หลวงพ่อที่ที่นี่แหละท่านไปที่กระท่อมสูง ท่านโอ้เจอแล้วคนสร้างกระท่อมกระท่อมนะ หลวงปู่นั้นโดนต้นไม้ล้มทับ ก็เข้ากับนิมิตผมฝันพอดีไง
ฝันพอดีเลย
ครับผมก็ได้ยินพ่อแกพูดเหมือนกัน ว่า หลวงปู่ให้มาสร้างกระท่อมต้นไม้ล้มทับผมก็ได้ยินแกพูด
พอดีวันนั้นก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหน
แค่นิมิต
ครับ
แต่
ได้ยิน
ความจริงเนี่ย
หลวงพี่เสก
ตมาอยู่ทางโน้นเนี่ยความจริงเป้าหมายจะไปทางตมานั่นแหละนะแต่องค์เทพเทวดาของปู่กั้นเอาไว้ เลยพลิกมาทางนี้
พลิกมาทางนี้
เออเต็นท์เนี่ยเต็นท์ที่จอดรถต่างๆความจริงเต็นท์เนี่ยต้องปลิวเลยนะแต่ไม่เป็นไรเลยนั่นนะในถามเลยนี่เออนะแต่มาใส่ทีนี้มันหนักเลย ต้นต้นไม้หักนะแต่เต็นท์ไม่เป็นไรนะเศรษฐีนะนั่นแหละโอ้เทพเทวดายอมรับอ่ะเออ
เมื่อกี้หลวงปู่ถามว่าอันนี้คืออะไร ตอนที่ลงใหม่ๆ
โอ้
หลวงตายองค์หนึ่งถ่าย
หลวงปู่แกไม่รู้
ไม่รู้อันนี้คืออะไร
เกิดหลังเนาะ
ว่าโทรศัพท์หลวงปู่
เออ
เออ
บอก
หลวงปู่อันนี้คืออะไร
อันนี้เกิดหลังเรางั้นหลวงปู่ไม่รู้
แต่
ไม่รู้จัก
แต่หลวงปู่ท่านท่านยังให้ถ่ายเลยแต่ก่อน
เลยว่าปู่ อันนี้เนี่ยเขาสามารถส่งรูปไปถึงต่างประเทศ
หลวงปู่อยากให้ เอฟ ซี ดูชมต่างประเทศ
ถวายปู่บอกเออเอาเศรษฐีเอามาถวายปู่หน่อย
ถวายหน่อยเพื่อเอาบุญ
คือวันนี้มาด้วยความบังเอิญน่ะลองคิดดูว่า
เศรษฐีนะเศรษฐีเคยมาไหมไม่เคยมาไหม
ไม่เคยมาครับ
ท่านก็ดึงให้
ครั้งแรก
สร้างนั่นแหละ
บุญมากเลย
ขนาดไปกระท่อมสูงปุ๊บคุยปุ๊บมาลุยมาเล่นที่ยายยายก็พามาเลย ยายบอกว่าไปไม่ได้พาไป
นี่แหละ
<laughs> ก็พามาเลยแหละ
เศรษฐีนะ
คือผมเนี่ย
โอ้โห
ได้ยินแม่บอกว่า
ครับ
ปู่ประทับที่กระท่อมสูงว่าให้สร้างที่นี่เลยที่ที่ไปในมิตรบอกผม
ครับ
แต่ผมเพื่อความมั่นใจ ผมก็มาอยากมาเจอกระท่อม
ครับ
พอดีมาถึงบ้านปู่บ้านร่างก็เลยร่างก็ได้มาเจอมามาด้วยพอดี
ครับ
ก็เลยท่านก็ประทับที่นี่
อ่า
ก็บอกบอก ผมก็สบายใจ ผมก็พาเพื่อนมาด้วยจากซีขอ
ครับ ครับ ก็ได้มาเห็นแล้วเนี่ย
ก็ได้มาเห็นว่าเออทำกันตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ย
ครับได้มาเห็น
ครับ
ก็หลวงปู่ไม่ให้สร้างหมดเงินทองเยอะมากมายหรอกมีไม้ก็มีแล้ว
เศรษฐีผู้มีบุญนะ เพราะอาตมาก็ปิดความลับเอาไว้นะนะไม่เคยได้เปิดได้ต่างๆนะ
เออไม้ไผ่มันก็ทำมาทำให้ปู่อย่างเงี้ย
โอ
เพราะจุดตรงนี้ถ้าจะเปิด้ไปปุ๊บไพพัฒนาก็ทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหม
สาธุสาธุ
นั่นแหละ เราก็เป็นต้องปิดตรงนี้นะ ตอนตอนนี้ก็ไพรพัฒนาเขาเข้ารูปเขารอยของเขาอยู่ได้แล้ว จำเป็นที่จะมานะก็ต้องแชร์ความจริงสู่โลกกันแล้วนะ ตูดของหลวงปู่นะเพราะคนที่รู้ละเอียดความเป็นมาหลวงปู่นะไม่มีใครเหนืออาตมาหรอกนะแต่อาตมาไม่พูดอะไรทั้งนั้น อ่า ถ้าไม่เชื่อมาพูดอะไรอย่าไปเชื่อง่ายเข้าใจไหม
ครับ
นะมาพูดนี่อย่าไปเชื่อนะแต่ถ้าอยากจะเชื่อก็ไปถามดูญาติเขาก่อน
แต่
อ่านั่นบ้านบักเดียวบ้านเล่มทองไปถามนะแม่อึบนั่นแหละ
หลวง
อ่าเป็นพี่สาวของพ่อดา
อืม อ๋อ
อ่าว่าอาตมาเป็นพี่น้องเคยอยู่กับปู่ไหม นั่นแหละอย่าไปหาเชื่อใครง่ายนะ
ครับ
อ่าแต่มาพูดเองแล้วอย่าไปเชื่อแต่ต้องไปดูแน่นอนก่อนถึงจะรู้ถึงค่อยเชื่อนะอ่า
หลวง หลวงพ่อหลวงพ่อก็อยากให้เปิดตรงนี้
อ่า
จ้ะ
หลวงปู่บอกให้สร้างกระท่อมเสร็จก่อนถึงจะเปิด
อ่าอ่า อ่า
ครับ
ถึงจะเปิดได้
มาก็ปิดตัวอาตมาได้สวยมากนะอ่าเมื่อก็ว่าอาตุ้ยอาตุ้ยพระอาตุ้ยเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะคือตัวอาตมา นั่นแหละ ได้ยินแต่ชื่อไปกันทั้งนั้นแหละนะแต่ตัวจริงก็อยู่ในภูในผาในป่าในเขานี่แหละนะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นไม่อยากจะออกตัวหรอก
อันนี้อันนี้ก็ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะนี่
จ้ะ
มาตั้งแต่นั่นแหละยี่สิบกว่าปีมาแล้วอ่า
ไม่เคยแตกมาแตกวันนี้หลวงปู่ว่า
มาแตกวันนี้
อะไรนะครับเนี่ย
ถึงเวลาแล้วใคร
ไข่รอดไข่รอด
ใคร
ใครรอดหลวงปู่ว่าถึง
ใครรอด
อ่า
เวลาแตกแล้ว
อ่า
ใครรอดบ่
อืม
ไข่รอดของหลวงปู่นั่นแหละ
ครับ อืม
หึ ใครรอด
หลวงปู่เขาว่าถึงเวลาแตกแล้วเขาว่า
อ่าไข่ไก่รอดอ่าอ่า
อ๋อแสดง
นี่จะขอเข้ามาหรือมาแตกอ่ะนะ
ครับ
อื
เมื่อกี้หลวงปู่บอกผมว่าองค์ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะตรงนี้
ม
อืม
องค์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
องค์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อืม
อ๋อ ปู่พญานาคนะ
ก็น่าจะใช่
เพราะว่าถ้ำตรงนี้ที่ปูอยู่อาศัยนะนะเป็นถ้ำองค์พญานาคแต่ก่อนนะนี่เส้นทางน้ำนะเศรษฐีนะนั่นแหละ
โอ้ โอ้ครับ
นะเส้นทางน้ำนะ อ่านั่นแหละ ในในดึกดำบรรพ์นะนะอ่า
นี่ มาแล้วก็ถามปู่ที่ถามภาษาเขมร ถามบางที
ปู่
ลอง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 ถามดู
อยากรู้อะไร ลองถามปู่สิ
ถาม
ถามภาษาเขมร
พูดสัก พูดเขมรได้ไหม
พอเป็นพอได้
ได้อยู่ครับ
เออถามถามเลยว่า
ถามเลยครับ
เย่เลยเย่
ถามเลย
ใหญ่เลยอ่ะ
ยายยายเลยบอกบัตร
อ่าเมียนเอ็งเย่ฮะนะ
เร่งเลยบัตร
อ่าดังไงนะเมียนติงเย่อ่ะ
แต่เราเอายายตุ้ยละเลย
ต้องฟังเสียง
อืม
อ่า
ค่อยมากเลยต้องถามดิอยาก
ดับเมื่อเมียนสำเร็จไง ยังเราจ้านะ
แต่วันนั้นก็ไป
อ่า
ขออนุญาตปู่ถ่ายทำ
อืม
ท่านก็เขียนยันให้จน
อืม
ผม ก็เลยเชื่อท่านโอ้ใช่แน่นอนปู่แน่นอนนะ
นี่ผมว่าใช่เหมือนกันครับ
องค์องค์เศรษฐีนะ
ครับ
เป็นสื่อมวลชนใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเป็นช่องขุมทรัพย์พญานาค
โอ้อ๋อ
ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคจ้าขุมทรัพย์พญานาคครับผม
ทำไมวันนี้ถึงมีบุญมาถึงนี่ล่ะ
ก็ปู่ให้มานะผมว่าปู่ให้มาแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่า
ผมเคยเห็นพี่ในใน YouTube นะ
ครับ
ครับ
ยูทูบใช่ไหม
ครับผมเห็นผมว่าเอ๊ะทำไมคุ้นๆเนาะผม
ขุมทรัพย์พญานาค
ครับผมดูอยู่
แล้วไอ้คนเจ้ากี่ใจ YouTube ได้เรากี่ใจโทรศัพท์
สมเด้อเราเด้อ
โทรศัพท์สมกีกูเจ้า
โต
สมตู้เด้อเราเด้อ
สมตัวเราเอาฟัง
ขออนุญาตหลวงปู่
อันนี้โนปเตียก็เคยเคยเราเคยขมาดเคยระบองไป
ดูพ่อเห็นไหม เหมือนเดิมเลยเป๊ะเลยนะ
เหมือนไหม
เหมือน
หลวงปู่เหมือนว่าเหมือนไหม
เหมือนเหมือนมากเลย
กิน
นี่ต้องถาม
ไม่ต้องถามนะ
กัน
ครับ
ดูนี่
หลวงพ่อแกรู้
หลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่นาน
ครับ